นั่นในหัวใจ ยังไม่ได้ รอ ฝาก นี้มาช่วยน้ำคำเยอะ เออ ยังบ่ท่านมีผู้ใดมาถ่าใส่บาตรบ่
ยังจ้ายังยัง
โอ้มื้อนี้คุณแม่ท่านบาตรคุณแม่คือมาท่านว่ามื้อนี้
ปลาตะเพียนมันเบิดแล้วเหลือปลานิ่อยู่สามตัวทอดบ่ทันสุกอยู่จ้า
บ่ ทอดอีหยังก็บ่เหลือตอนนี้
ขายดีค่ะ
ขายดีค่ะขายดีเนี่ย
เหลือแต่ไข่ต้มค่ะไข่ต้ม
มื้อนี้มาทาใส่บาตรค่ะพี่น้องค่ะพี่ร้อนเพิ่นใส่บาตรซุมื้อ อันนี้สาวอันนี้ร้านข้าวต้มข้างเอแบ็กเด้อค่ะนี่ มีร้านข้าวต้มมีร้านผลไม้ ผลไม้ข้าวต้มข้างหัวเอแบ็กนี่แหละค่ะมาอุดหนุนได้เด้อค่ะมีร้านส้มตำร้านมะลิจันทร์ร้านดีดีคอฟฟี่ค่ะพี่น้องค่ะ
แซ่บ
บรรยากาศยามมื้อเช้าพ่อค่ะแม่ค่ะก็ตั้งร้านตั้งหยังเด้อค่ะ มองพุนกะ ร้านขายหมูปิ้ง ผู้นี้ก็มาถาใส่บาตรอันนั้นก็ร้านกาแฟบีค่ะพี่น้องบรรยากาศข้างหัวเอแบกยามมื้อเช้าผู้นี้ก็กำลังทอดปลาค่ะนี่แม่ค้าคนสวยส้มตำย่านนี้ค่ะพี่น้อง รถน้ำแข็งก็เริ่มมาส่งน้ำแข็งแล้วค่ะทำมาหากินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าคันอยู่บ้านนอกนี่พ่อเพิ่นว่า ให้ตื่นก่อนไก่หากินก่อนกาเด้อค่ะอยู่น้ำบ้านนอกเฮาสมัยแต่กี้พ่อแม่เพิ่นสอน เด็กน้อยสมัยนี้บ่ฮู้ดอกว่าซั่นแม่ค่ะว่า พี่น้องคะ มื้อนี้พี่กบแล้วย่างไปแล้วไปพ้อเต่าค่ะเต่า เต่ามันขึ้นมาจากน้ำค่ะพี่น้องนี่นี่เต่านี่ค่ะพี่น้อง ก็เลยเสียวเต่าไปปล่อยป้าพี่กบเต่าบ่แม่นเต่ามาให้โชคบ่พี่น้องนี่แหม นี่แหมพี่น้องบ่แม่นมาให้โชคบ่ บ่แม่นมันมีเลขอยู่บ่พี่น้อง อ้าวพี่กบย่างไปทางหน้าไปพี่กบสิถือบ่นี่เต่านี่
ไม่กล้าถือ
บ่ถือค่ะพี่น้อง พ่อเต่าเราไปบอกเฮาว่ากล้าถือเต่าบ่เสียวเต่าไปไว้น้ำเฮาเลยว่าเอ้ามันมามันมันมาเองมันก็กลับเองเป็นตัวเต่าซั่นดอกโอ้ยมันสิกลับได้บ่ตั้งไกลซั่นเพิ่นว่า เต่ามันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ มองใดเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อสิเบิ่งมันสิมีเลขบ่นี่ บ่แม่นมันมาให้โชคบ่พี่น้อง
ใครเห็นเลขมั่งอะ
บ่แม่นมันมาให้โชคบ่พี่น้องเต่านี่แหม โอ้ เดี๋ยวสิเอาไปคืนเด้อขออนุญาตบาดค่ำเด้อเต่าเด้ออย่าให้บาปให้กรรมเด้อสิเอาไปคืนสาน้ำเด้อเต่าเด้ออย่ามืนล่มเด้อฝนมันตกนี่ใจละมองสิเอาไปปล่อย
อ่าเดี๋ยวนะ
อัญเชิญเต่าไปลงน้ำค่ะพี่น้อง
ขวาขวาขวาก่อน
ใช่ล่ะ
ตรงนี้มันเออมันทางแคบไปหน่อย ค่อยซ้าย
ตั้งไกลเลยค่ะในย่างมาพูนเต่าไปหอดหมองหลังของสมุดพุ่นพี่น้องสาอยู่ผีเมียย่างมาตั้งไกลมันไปจังใดย่านมันกลับมาบ่ได้มันไกลโพดก็เลยเอามันมาขึ้นหมอ เอาลงน้ำซะเด้อเต่าเด้อ โชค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 เด้อ
ใหญ่มาพวกเขาบ้าง
พี่น้องคะนี่นี่นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่อันนี้ตัวหนึ่งตัวบ่แม่น บ่แม่นตัวเอาลงมาหันได้ค่ะนี่อีกตัวหนึ่งอยู่ในน้ำนี่ เต่าหลายอยู่ค่ะพี่น้อง เอาบ่แม่นมัน บ่ยอมลงน้ำ แต่ว่าปกติเต่าก็เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ก็คือสิบ่เป็นหยังดอกค่ะฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ไป
เต่ามาให้โชคให้ลาภแต่เช้าเลยค่ะพี่น้องกลับไปนี่ก็สิซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์อยู่ค่ะพี่น้องบัดเทื่อเพิ่นมาให้โชค เอานกแก้วว่าหวัดดีครับว่าซั่นคือบ่ว่าแก้วจ๋าวะ ผู้ใดไปสอนหั่นหวัดดีครับหวัดดีครับว่าซั่น ทุกเทื่อย่างผ่านนก
ปกติแก้วจ๋า
ทุกเทื่อย่างผ่านนกแก้วตัวนี้สิบอกว่าแก้วจ๋าแก้วจ๋าเมื่อกี้บอกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับว่าซั่นพี่น้องโอ้ย โอ้ อีก โอ้บ่ทันได้แปดโมงดอกอีกสิบห้านาที ท่านได้เข้างานดอกค่ะพี่น้องโอ้ยผอมาพอดีค่ะ กำลังถ่ายทอดสดอยู่เจอผอมาพอดีค่ะเพราะแม่นเลขผอนี่บ่สิออกสี่สามแปดแปดนี่บ่ฮะ รถคันแดงๆนี่แหม สวัสดีค่ะพี่นาง
มีอะไรช่วยหิ้วไหม
หนูเอาหนูเอาเต่าไปปล่อยได้นี่ เต่ามันมาถึงตรงนี้นี่
ก็เลยพากัน
โน่นน่ะสระน้ำอยู่โน่นน่ะกลัวมันกลับไปไม่ได้มันไกลเกินนี่มันมาถึงนี่เลยเต่าสงสัยมันมาให้โชค เอาเต่าไปใส่น้ำเมื่อกี้
แต่มันไกลแล้วเนี่ยมันจะไปไม่ถูกหรอก
มาตั้งไกลอะมาถึงห้องสมุดเลยเต่าตัวนั้นอะ ยังไม่ได้คุยกับพี่สาวเลยขอโทษหลายๆเด้อพี่สาวเด้อมันโดนมันโดนหวังใดบ่นี่บ่ได้เบิ่งน้ำ
กินซาลาเปา
โอ้ยจ้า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 
เย็นไปแล้ว
พี่กบว่าญาติมันตายเอามันไปลงสาแนวสั้นกูก็เลยได้ถือเตาไปลงสาวังหัน พี่กบย่านตายย่านเตาตาย แต่ว่าบ่บ่บ่ถือเองเด้ย่านเตาตายกูเป็นผู้ถือบ่กล้าถือเตา กูได้ถือเตาแต่เช้าเลยมือนี่ โอ้ยพักเที่ยงกินข้าวฝนตกอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ย่างตากฝนค่ะอยู่ใต้ฟ้าไปกลัวอะไรกับฝน ฝนตกกับบ่มีโฮมกลางเด้อค่ะ ย่างตากฝนเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยฝนตกบ่มีโฮมสิได้ย่างตากฝนละค่ะพี่น้อง เองได้ละบาทนี้ อันนี้บ่แม่นย่างตากฝนเด้อค่ะพี่น้องแล่นตากฝนค่ะพี่น้องค่ะ แม่ค้าคนสวย ตำส้มตำให้กินเนี่ย ตำส้มตำกินกับไข่ต้ม โอ้วันนี้มีข้าวขาหมูที่พี่กบชอบ อีหลาคำแพงเมนูห่อนอันหนึ่ง จัดมาโหลด เอาโกโก้ ส้มตำหยัง ส้มตำบ่ใส่เนื้อสัตว์แค่นั้น เห็นมาโหลด เจ้าแม่ค่ะว่ามือนี้เจ้าบอกว่าตามหาพ่อใหญ่จอยอีกบอกว่าสันดอค่ะพี่น้อง ส้มตำค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ส้มตำค่ะ ส้มตำกับไข่ต้ม กับผัดผักบุ้ง เมื่อนี้เป็นโกโก้ฮ้อนร้านดีดีคอฟฟี่ค่ะ ฝนตกต้องกินฮ้อนๆเนาะพี่น้อง เมื่อนี้บ่กินข้าวแต่ว่ากินไข่ต้มสองหน่วยกับส้มตำกับผัดผักบุ้ง หืมแซ่บอยู่ค่ะพี่น้องโกโก้ฮ้อนๆ ส้มตำค่ะพี่น้อง อามาจิ้วมากินข้าวน้ำกัน คือได้มาพี่ว่ามือนี่ อามือเช้านี่ไม่ได้นั่งอยู่ในห้องสมุดบอกคือบ่เห็น
อยู่ อีหก
โอ้โสพ่อแมนบ่เห็น ตอนนี้น้ำหนักหกสิบเอ็ด อยากน้ำหนักห้าสิบห้าค่ะพี่น้องค่ะ เอออยากห้าสิบห้ากำลังสวยค่ะ มื้อนี้นั่งคุยกันกับ น้องๆอยู่ที่ทำงาน เพิ่นว่าโอ้ยอยากกลับไปเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงอยู่บ้านเด้คันบ่มีหนี้มีสินว่าซั่นว่า ปลูก ผักเก็บผักกิน เลี้ยงไก่เก็บไข่กินแล้วก็แล้วคันบ่มีหนี้สิไปแล้วล่ะว่าซั่น ก็เลยว่าสิไปคือกันนั่นล่ะสิไปทุกวันที่หนึ่งกับทุกวันที่สิบหกก็ซั่นดอกคุยกันกับ กับเด็กน้อยอยู่ที่ทำงาน บ่ไม่หนีไปอยู่ฮอดต่างประเทศพุ่นล่ะว่าซั่นดอก เบิ่งอันไหนเบิ่งคลิปไหน
ใน YouTube นะ
ตั้งวางไหนเออ ผู้ใดบ่ท่านกดติดตามกดติดตามเนี่ย ว่ากินไปกินมากกับเพชรค่ะพี่น้องค่ะ
กดใจกับกดใจแน่
เมื่อกี้เมื่อกี้อันแม่ค้าร้านมานี่จันว่าเอา เอาข่อยไปลง ยูทูบ ผุนบ่เนี่ยเอาลงเหมือนแล้วสันดอกผู้ใดผ่านหน้าลงเหมือนสันดอก อันเว้ากับหมู่ว่าลงเบิ่งบ่เบิ่งกับสิลงอยู่ซุมื้อสิเราสันดอก ดีใจดีใจค่ะที่เขามาเบิ่งขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ กินส้มตำเผ็ดๆกับโกโก้ฮ้อนๆคือมาเข้ากันดีค่ะแถววะ ฮ้อนกับเผ็ดแม่โอ้ยค่ะ กดให้แต่ผู้งามๆนั่นล่ะหมูเจ้าผู้บ่งามก็กดให้ข่อยแน่หัวใจนั่น หมู่อยู่ที่ทำงานบังคับกดติดตามเหมือนนั่นแหล้ว น้องเขาถามว่าบ่ไปหาลูกชายบอกว่าซั่น ไปก็สิบ่ได้กักตัวสิบสี่มื้อบ่ซั่นดอกเขาสิบ่ออกไล่ออกจากงานบ่ซั่นดอกพี่น้องคะ โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด คิน Your mom stay in Thailand or go go home already?
Oh, my my mom already go home.
อ๋อโอเค โควิดเนาะ เออ go home ได้ โอ้ย เผ็ดหลาย มันแมนอยู่บ่พี่น้อง กินส้มตำเผ็ดๆกับโกโก้ฮ้อนๆนี่แหม่ฮ้อนกับเผ็ดมันเป็นแนวใดบ่วะ มันต้องบ่แม่นเย็นๆบ่ฮึ โกโก้ฮ้อนๆกับอันส้มตำเผ็ดๆนี่แหม่โอ้ยจะแม่น เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วพี่น้อง วังหันกำลัง อัดวิดีโออยู่หมู่โทรมาก็เลยได้ปิดค่ะ หมู่ว่าฝากซื้อแอปเปิลแน่หนึ่งลูกว่าซั่น
มาแล้วค่ะ แดงโซดามะนาว
นี่ล่ะค่ะมันจังสิเข้ากันบัดนี้ก็ตำบักหุ่งเผ็ดๆโกโก้ฮ้อนๆนั่นโอ้ยพี่น้อง เอออันนี้มันจังส่งคือบัดนี้ กดหัวใจให้แต่ผู้งามๆล่ะหมู่เจ้าขี้ไล่ก็กดให้ข่อยแหน่สั่นแม่ค่ะว่า โอ้ยนั่นเด้เปิดพัดลมเย็นเราเห็นบ่นั่น เหงื่อแตกเหงื่อเตียนอยู่นี่ มันแม่นไว้ท้องบ่เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวมันสั่นแม่ค่ะว่า
สั่งให้นะพิซซ่า
พี่น้องผู้ใดมีสูตรลดความอ้วน ก็บอกได้เด้อค่ะ ตอนนี้หกสิบเอ็ดอยากลงห้าสิบห้า อยากน้ำหนักห้าสิบห้าค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ลงยูทูบเรียบร้อยแม่ค้ามานีจันทร์ แม่ค้าน้ำไอ้ปอเอ้ยอะไรเอ้ยลงหมดเลย เรียบเลยเนี่ย มีได้ปอ มาดูแต่นี่นี่ นี่
โอ้
นี่ อยู่ในยูทูบ
TikTok แล้วบ่พ่อยังลง YouTube อีกกันปะ TikTok ก็ลง YouTube ก็ลงป้าที่โท โอ้ยนั่นเด้ อันเพิ่นบ่มาขายโดนแล้วปลาสลิดแต่ว่ากินบ่ได้ดอกว่า ตัวเอง ตัวเองอันคันสิเฮ็ด YouTube กับตัวเองแค่เขียนว่าสร้างช่องเฉยๆ ตัวเองก็เป็น YouTube แล้ว ก็เข้าไป account เจ้าของแล้วเขียนว่าสร้างช่อง YouTube น่ะนะ โอ้ยเพชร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 พี่น้อง TikTok มือนั่นกะกะย้อนเฮ้าแม่นบ่ไปสมัคร TikTok เออนั่น TikTok กับพาเพิ่นเล่นเพิ่นเล่นเป็นแล้วค่ะ TikTok บัดนี้สิพาเพิ่นเล่น YouTube เพิ่นว่าเอาไว้ก่อนว่าซั่นพี่น้อง มื้อนั้นเขาไปเบิ่งมีคลิปผู้หนึ่ง ผู้ชาย เพิ่นเว้าว่าพี่น้องฮู้บ่ว่า TikTok นี่เฮ็ดให้เมียผมมีความสุขเด้ครับว่าซั่น พ่อใหญ่อันนั้นเพิ่นลงคลิปแหมพี่น้อง TikTok นี่เฮ็ดให้เมียผมมีความสุขว่าซั่นเพิ่นว่ามันแม่นอยู่นี่ล่ะค่ะเนาะลางเทื่อแหมค่ะพี่น้อง TikTok นี่ก็เฮ็ดให้คนมีความสุขอยู่นี่ล่ะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ แม่นอีหลีล่ะค่ะพี่น้อง อันผู้เฒ่าเพิ่นเล่น TikTok เพิ่นก็มีความสุขของเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะคลายเครียดผู้เฒ่าอยู่บ้านนั่นแหมมีผู้หนึงอายุหลายแล้วค่ะก็เล่น TikTok เพิ่นก็มีความสุขของเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ TikTok เฮ็ดให้แม่นให้เฮ็ดให้คนมีความสุขก็คือสิแม่นอยู่ดอกค่ะพี่น้อง จ่ายเงินเด้อบัตรนี่พี่น้อง เท่าใดก็มาเอาเด้อมานี่จัน
ของหนูสี่สิบ
อ่ะมามานี่จันเท่าใดสามสิบยี่สิบ
โก โกโก้เห็นไหมนั่นสั่ง
เก้าบาท
ได้
ฮะ
โกโก้สั่งไว้กินบ่ได้
กินได้อยู่ให้มันเศร้าเผ็ดก่อนฮ้อนกับเผ็ดมันละโอ้บ่แม่นให้มันให้มันเย็นก่อน เพราะเพราะว่ามันมันมันฮ้อนกับเผ็ดมันเข้ากันขนาดเลย ยี่สิบขอบพระคุณหลายๆเอาสี่สิบขอบเอาอันนี้ได้ลูกคือสิบ่คิดเออเออจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
สี่สิบ รวมแล้วค่ะ ห้า เค้ก
เลิกงานแล้วค่ะสิย่างกลับบ้านทางนี้ค่ะ อันทุกเทื่อย่างกลับบ้านอีกทางหนึ่งมื้อนี้สิย่างกลับบ้านทางนี้ค่ะมันสิให้พ่อแม่พี่น้องเห็นวิวเนาะค่ะ วิวมหาลัยอัสสัมชัญหัวหมากเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ย่างกลับบ้านเลิกงานแล้ว นี่ค่ะ อันมหาลัยอัสสัมชัญสาขาหัวหมากเนาะค่ะ วิวก็งามงามเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ธรรมชาติร่มรื่นค่ะพี่น้อง ตั้งแต่กี้ยามมื้อเช้านี่มาย่างออกกำลังกายตลอดนะคะตื่นแต่ตีห้า มาย่างออกกำลังกายอยู่ในสวนนี่ค่ะ ซุมื้อนี้บ่ค่อยได้มาย่างออกกำลังกายแล้วค่ะพี่น้องมีตั้งแต่ อบซาวน่าเนาะค่ะมีตู้อบซาวน่า อบซาวน่าทั้งยามมื้อแลงทั้งยามมื้อเช้าค่ะเทื่อละสิบนาทีให้เหงื่อมันออกเพราะว่าเป็นไทรอยด์แล้วมันมันสิเมื่อยค่ะพี่น้องค่ะคันออกลำออกกำลังกายหลายก็บ่ได้ค่ะตั้งแต่กี้นี่ เล่นโยคะพร้อมค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ คอยรักษาสุขภาพกันไปเนาะค่ะ ชีวิตคนเฮามันสั้นความตายนั่นแขวนคอทุกบาทย่างเนาะพี่น้อง เก็บไว้เป็นความทรงจำค่ะใน YouTube นี่ก็ได้ ลงไปซุมื้อซุมื้อจักมีผู้เบิงบ่ บ่เบิงล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็เก็บไว้เป็นความทรงจำเนาะค่ะพี่น้องเนาะบัดเทื่อมีคนคิดฮอด คิดฮอดเมิดสุผู้สุคนน่ะล่ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิง เพราะว่าสิอยู่เมืองนอกเพราะว่าสิอยู่เมืองไทยภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆมาเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีครับ ใส่กระรอก โอ้ยพ่อแม่พี่น้องกระรอกนั่นนะ โอ้ยซุ่มเขาไปได้อยู่บ่นี่กระรอกนี่เบิ่งเด้อ นี่ค่ะพี่น้องคะเบิ่งกระรอก มันกินหยังล่ะนั่นบ่แม่นบ่มีแนวกินบ่นั่น โอ้มันกินถั่วอยู่ค่ะพี่น้อง ย่างมามาพ้อกระรอกพอดีค่ะพี่น้องนี่ กระรอกหลายอยู่เด้อค่ะอยู่เอแบกหลังห้องสมุดอยู่ต้นนั้นหูกวางนั่นก็หลายอยู่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องให้มอเตอร์ไซค์มันผ่านไปสักก่อน น้ำมันหลายค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกนิดหน่อยน้ำก็ท่วมค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันระบายบ่ทันค่ะพี่น้องค่ะ แถวนี้ ระบายบ่ทันค่ะหลังเอแบกหลังล่ามนี่ค่ะตลาดหลังล่ามหลังเอแบกนี่ ฝนตกแน่น้ำท่วมรถค่ะพี่น้องมันระบายบ่ทันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เปิดบ่นอประตูนั่น สวัสดีครับ เนาะ very beautiful ว่าสั่น พ่อแม่พี่น้องค่ะย่ามเพิ่นว่า very beautiful ว่าสั่นค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะ มาหอดบ้านหอดซองแล้วค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะค่ะอยู่คอนโดชั้นสิบสอง ทางผุนกับฝนตกแล้วค่ะมืดมาแล้วค่ะมองนี่ก็กำลังฝนลงเม็ดเนาะค่ะพี่น้องฝนตกซุมื้อค่ะพี่น้องอยู่นี่อยู่ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องฝนตกอยู่บ่ค่ะ อันนี้ก็เป็น วิวทางหลังคอนโดเนาะค่ะพี่น้อง บางหันเป็นวิวทางหน้าอันนี้เป็นวิวทางหลังค่ะพี่น้องค่ะ อยู่คอนโดชั้นสิบสองเนาะค่ะพี่น้อง ชีวิตคนกรุงเนาะค่ะดิ้นรนต่อสู้กันไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ